ประมาณดังนี้นะคะ ในช่วงแรกที่ท่านผู้ปกครองเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเชิญนะคะ
วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ อาคารร่วมใจโรงเรียน JC บ้านอินแปลง นายสันติรักษ์ ลุสีดา ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เป็นประธานในที่ประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ก่อนการเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม ประธานในที่ประชุมได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นำสวดมนต์ไหว้พระ เสร็จแล้วได้ยืนสงบนิ่ง และลงนามถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองนักเรียนได้ทราบผลการเรียนและพฤติกรรมของนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ที่ผ่านมา เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปรับปรุง และส่งเสริมพัฒนาการเรียนของนักเรียนและพฤติกรรมของนักเรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ผู้ปกครองนักเรียนได้รับทราบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียน จากผู้อำนวยการโรงเรียน จากหัวหน้ากลุ่มบริหารทั้ง 4 กลุ่มแล้ว ก็ได้แยกย้ายไปพบครูประจำชั้นและนักเรียนในระดับชั้นต่างๆ จนครบทุกระดับชั้น เพื่อรับทราบผลการเรียนและพฤติกรรมของนักเรียน ซึ่งจะได้ร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนต่อไป การจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ จึงขอขอบคุณผู้ปกครองนักเรียน คณะครูและบุคลากรทุกท่านเป็นอย่างสูง มา ณ โอกาสนี้